อาิสคิดว่าหกหกหกล้านอืเริ่มทำงานในสมุดรข้อมนวตนนี้แามีบ้ามีหลอนหมดยปัจจุบันนี้บ่มีหลอนหมดจะเป็นปักสักเก่าที่ที่ต้องไลแม่เพราะว่าไลเซลล์สอันเนาะ ของ B S C ตอนนี้มันก็มีว่าน็อตซุปเลยซุปเลยบริการตอนนี้เลยได้หาน็อตอืมเอาซุปเลยนี่ิละซุปเลยนี่ิละอันนี้ใครเนี่ยเออเ,เอเอตา,า,ามมไอได้ได้ชุดนี้อา่นะอามาไปอยู่ดิอันนี้คือยี่ห้อไหนเอาเอาเป็นยี่ห้อเดียวกันได้ไหม ขอปากกาหน่อยปากกา,ไ,กาไม่ได้เอามาปากกาว่ไาอะไรมาปากกาอยู่ในรถคะ่ะเติมเติมครับกันพี่น้องอันนี้ก็คือบรรยากาศสดๆเลยในการทำงานาอารนะิซากล้องไหมเกือบมันนี้มีตจับก่อนเดี๋ยวจะค่อยเลือกสวิตน,นะครับสวิตเ,เขาจะไปเลือกเขาผมบัตรครับเขาไปเราเขาไปเราสองสุดเนาะเอาเอาไอ้สุดนึงแบบเก่า mana. oh macam ni dong kau beli kor. pelik. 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 ถ้าใส่สวงมันไม่สิเป็นอย่างนี้ถ้าถ้าเขาบใส่นเขาใส่สวิตช์เเลยมันจะดูสวยงามแล้วอันหนึ่งจะไม่ได้ใช้งานก็ไม่เป็นไรแต่ต้องมีกี่ดอกต้องมีได้ใช้แต่เขาสิบเบวกได้ตัวนึงนหมเพื่อให้มันเต็มกองถ้าเขลยสุดถ้าใส่ตัวนี้อันนี้เดียวมีบ่หนิเป็นบ่มีตีเป็นทูเดียวเพื่อใส่แค่เพื่อบ่มีบ่มี โอ้ม,มีละกาวนี่เขาเอาไปพกเอ้ยเพราะว่าอีกปังเนึงน่ะพี่หลัผมเขียนว่าจะให้เป็นปังเสียงแต่แต่แต่พี่หลัเขาใส่ใส่สบับวิดนั่นน่ะใส่นี่แต่ปัจจุบันนี้เขาเพราเหตุสองวิชันแล้วเขาเอาสวิวิ์ไปใส่ให้มันเต็มหูเลยแต่เราไม่กดใช้งานนอกอาอีกหกครับแน่นทุกนึง พลันงานคลายคลองงามคณะงามแต่งามปล้ำงามปลาเหลือแล้วก็จัดสวิตให้ห่ออันนึงเข้าใจย้อนบ้เนี่ยเนี่ยพี่จะพี่จะไปแก้ไขตรงนี้เจ็มาซื้อพวกเครื่องกันไฟซื้อน้ำมันซิมมิชเทอร์ใดแล้วก็อันนี้ยังหมดแล้วได้นี่ยังไปซื้อแบบพวกของตกแต่งอีก ทุกอย่างลทุกคนกคน็มาจะเป็นของตกแต่งเครื่องไฟฟ้าสี่ทาบ้านดอกไฟเน,น,นี่ยมันมีหมดเลยแต่ว่าอ่างพนี้โอเคอ่าตอนนี้ก็คือระวัง่าให้ลุงกอนกับผู้บอบเนาะก,กันเลยพาเราสิไป้านกาแฟด้วยฮันกาแฟยันเราอย่างวงวนอนกอนโอ้ นั่นเอง่าขาดกาแฟบรายเหรอ,อเราเอดแล้วสิกินอ,อย่างินกินเนี่ยคาปูลลชิโน่ตังเนี่ยคาปูโร่มัทชาลาต้มีเซม้วยวมันก็เป็ดมาอ่าค่ะ ชาเขียวผสมกับนมนะโอครับประมาณนั้นอันเบอเอก็เอ๋อเนี่ยคาปูชิโน่เย็นใช่ไหมเราเอาคาปูชิโน่เย็นหนึ่งอลุงกรณเอาอย่างคาปูชิโน่ร้อนเนาะร้อนหนึ่งแล้วก็กาแฟนมเย็นหนึ่งอ่ะกับฟมะซ่าลาเต้หนึ่งคือหวานหน่อยบุ๊คเนาะมีแต่แอนกาแฟนมเย็นหวานกาแฟนมเย็นหวานหน่อยเนาะแบบนั้นปกติเนาะ รบกวนจ่ายเงิน่ะเป็นเงินสดเงินอุดเงินสดเท่าไหร่เงิน,นสดเนาะแสนสามสิบพันแสน 30, แสนสามสิบพันตอนนี้แบบเขาเมื่อันไม่ค่อยเข้าใจเรื่องกันการไฟฟ้าไปไหนก็เลแบบว่บอ,อย่างง่วงง่วงเน่เลยอยากนอน เรียบคู่อยวแล้วมันดี่บังงับไม่เด็บหลายคนไปยืมมันเกิดกะกะกันเนาะให้น่งน่งถ่ายยุนี่กันเน่ยนังงลินยุนี่ท่างกันเนยแล้วมาชิมเบิง ความคุมไหนึ่งคือเฮาไงทุกคนแบบไปจะคิวกับน้ำงสาวแล้วกับเราพากินกาแฟแล้วก็กินเลยเอาบอกร้อยเอาะน้ำตาลเหรอ้เอาหอมูนี่ยกินวิสาเสกรุงเทพมันบุด ขอพ่อผุดดอกก็ว่าเราเราก็ผุดเราก็เคยกินไม้กินแก๊งไผ่ซื้อกินผู้เดียวตัหนึ่งสองบยปาทสามซองแพ็คกับีมหยซื้อมาลองกินก็วกกินบูดกินเนาที่มเด็เห็นที่เจ้าโฆษณากินขึ้สีเสียบซื้อกินแซเสียบใชไห ก็ไปก็ได้แต่ได้มากินยังไงมากไปนั่งกินเฟต์นี่มากไปนั่งกินรูปพิซซ่าเลยยูแอนคอมพานีบอกคอมพานีบอกพิซซ่าคอมพานีพออยู่แถวบ้านที่รถไปรถเดินทางในยูนบอก่เอ้ยมาซื้อของนี่ว้าอันเดียวกันกับยูไทยบนนี่อันนี้บอกแต่ละอันคำศัพทอันนี้ใครคว้างยูร่าไม่อย่างปะต่ละบิด ตลบิด <c oughs> แล้วคันมีคนมาว่าว่าตลบิดรู้จักบ่คันว่าอีรู้จักแต่คนอื่นอาจจะไม่รู้เพราะว่าบาเองไม่ได้กนินบ่อยแบบหมายถึงว่ามาอยู่ลาวดุดเนาะนเลยรู้จักเท่างไหน,นกันโซ่ห้าคันคับผมว่อย่าลื่นเลยโมเดลต้นเนี่อยอันนี้ก็อันน้อันนี้นะเบอร์หกหกมีมีเจ็ด เบอร์หกหมดเข้ากระสีว่าได้ใส่ฟุกเบอร์เจ็ดที่ใช้เบอร์เจ็ดมันจะต้องเบอร์เจ็ดนอตกับเลี่ยนมิยูนบ่านอตเบอร์เจ็ดกันเลยใช่โดยเนี่ลาไปเปลี่ยนเอาเป็นคือเก่าแต่ว่าเป็นเบอร์เจ็ดเเป็นสีทองก็ได้สีทองก็ได้มาครูสาวมาครูสาวอันขายของแล้ววันนี้เขาได้เยอกอยู่ตัดวะเอาไว้ตัดวะ

นี <toys> ่ม <m ics> <sh yelled> ีแบบไตเลยนะนี่กบสิของนี่ได้ไงหัวกบดอกเจาะก็มีแบบเพชรนี่พอดีต้องไปหาซื้อทั้ง ต่างกันนะพี่บ้าเออเอินเมื่อกี้ไขขั้ววันไฟพิ่นมาอีกอย่างก่อนนะอีกอย่างก่อนนะอย่างเศษที่เขาว่ากันมาอีกย่างก่อนตะระบิดกับไข่ขั้วกันบ่อยใส่ต้องว่าเขาตะระบิดมั้ยเขาบอกเขาบอกว่าไข่ขั้วคนเราหูวอยู่ใส่ซื้อสาวจังไหมเดี๋ยวเราตะระบิดแต่ว่าเขาจะเอาจะมาได้เขียนใส่ว่าตะระบิดได้ดิงน้ำเทียงดิงน้ำเทียง อยูย่ไทยไหมอ่ะดิงเหมือนกันแหละดิงเหมือนกันปะลิงลิงบเบาอีเ,อาเคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่ FC ได้เ มีคนเคยเห็นว่าเป็นเคยเห็นเป็นนักบุสาวมาอีกกําลังสิไม้จีบสาวยนนี่โยนนี่กําลังสิอไมจีบที่หน้าอึนไหนที่นอนเลือกไว้อันนี้ก็บฟางนี้จะเป็นของตกแต่งบ้านตกแต่งใส่ใส่อันะเด้ก้อนใส่ใส่กันกมปู เขาว่าเป็นซะเป็นซะจืดไยสำนักได้ยวกับที่ได้มาซื้อของนายยู่นี่โบลองลองแจ้งเบิรงคันเอาเาบนต๊ะอ่นคันว่าอ่นฮอบหน้ามาซื้อเลยว่าไม่ไป่ายเห็ดยู่เบิร์กเก่าอัษทีสายคิดว่าเราจะหมด ห้าหหกศูนย์เป็นึเป็ดที่เราจะหมดเท่าไหร่อันนี้มันอย่างนี้หดเานดอกไฟประมาณเดาเดาให้เดาใกล้เตียงประมาณนั้นแหละสนะอ้าริสาคิดว่าหกหกหล้านอืมทลหกล้านนี่เป็นเท่าไหร่มาซื้องเข้าบ้านมงนี่หล้านเป็นเท่าไหร่ได้ยินไหม บบ่บอกเพื่อนมาออกกองนลยโบ่กดีเอมาออกกองเยเย้นี่สาวอันนี้ก็คือสาวหัวพันเคนเ็นเดยูนี่บเอ,เอ,แเอนนาากแล้วับเพรอะ่าเพ่นาหารแ้วก็เรียกมออกสองพส่วนหลักคนไทยจะบึมแล้วก็จะหันจะิตา้สาวร้าวล่ลและแล้วต้องเจกว่าอัน,อนคือว่าพอกันสาวใช่ไหมใช่ครายเบสพอตง้งแตเนาะเข้ามาอยู่นี่สองสมงแล้วเนาะ ่าเจ้าสา,สาค,คนไนฮนเดมาซานสส่ที่ใส่ที่มาเซียนี่มาเจอ,เจอบบาที่บนี่นี่จะอ่นเอาโมมมเาสิบาดีใช่ยุสัยีมีใอีกมีมีอีกบ่ อันนี้สาวพนันกระเป๋าเอวตอนนี้มันอยู่ที่หกล้านเนาะตอนนี้ห้านาทจะจะหกล้านแล้วเก็บว er ่าเท่าไหร่ก่อนเจ็ดล้านเจ็ดล้านบวกอือมาทุกคนเราจะมานับเงินเนาะตอนนี้จะเป็นเงินสดว่ามีเท่าไหร่เฮ้ยไหนเก็บพอเซียบ่บาทเนี่ยมาอีด่าวใส่ดาวะนับเดี๋ยวๆตอนนี้ นี่นี่ยอดตอนนี้ครับยอดรวมของเขาเจ็ดล้านหนึ่งแสนสองหพันเป็นค้ามบเปาเน้มาอ,อีกบ่เ,เออน,เน,นี่นะครับจำนวนเงินเจ็ดล้านประมาณนี้นะครับ่อไล่สลอยต่ออีกครับ ใจได้ค่ะงานจะประมาณแปดเนาะอืมโอ้นี่เหรอเงินเจ็ดล้านเงินเราเยอะขนาดนี้เหรอครับนี่มีแต้ห้าล้านใน,ออน้ีิบนอ่ะอันนี้ห้าล้านบอเข้าหน่ <c oughs> แย่งเมียดี้เนาะขาดองแพงบออยู่ทางเราหน่ะแพง,งบอครับเบบจ้าเจ้าซัมเนยขอดองเจ้าหาชิปล้านโดยประมาณ อันนี้เรื่องจริงวะนี่ห้าสิบล้านนี่ตอบาทตองเห็ดคำบาทหนึ่งกับสามสิบกัวล่าเออคำสองบาทอินเป็นหกสิบล้านเป็นเป็นร้อยรยกวล่ามันตัวนี้นบาทกับร้อบาทร้อยล้านซอสีเลีวเบียกแล้วงบอตกสองล้านบอกโอซาสองร้อยล้านบอกสองร้อยล้านก็ทีบอตกสแสนบาทเมบอกโอ้โอาอยู่เนี่ตาไปากยาญ่ย่ ซ้ำหนีตีซ้ำหนีตีหาสิบหาสิบล้านตีน้องตุกตาเพอู้นราคาเครื่องแถบ้อ้มันจะมีอันนี้ซื้อครบห้าล้านได้พันลเชือซื้อเจ็ดล้านได้กี่บเชือคนไทยเขียนได้ไหมครับเข้าเขียนกันเลยจับสลากมือไหร เริ่มปีหน้าจ้ะเขากะเอารวยเรียนภาษาไทยอ่านออกก่อนเชียวสาษิอังกฤษแล้วเราผมต้องไปว่างไหมเขาจะช่วยเราจับใส้ปอนปอนสนีรีที่ต่อเบอรอไปมัเขานได้ไปิมตอเบื่อทิซ่าไว้ชื่อบ้าอีกให้็นๆนะบ้านยังสมสงงาปะได้รถมันนี่ บวกเขากันี่่ามสามสามพันสามร้อยนเป็นซื้อบ้าอีกเดเหตุมาหรอกิบอกของ่เซียหน่อย้นะเห็นเสื้อไจ๊ะ ื <anto> <isto> ่อเสียตัวนัสสี้าลสีอะไรเนี่ยนี่สีฟ้าสีขาวสีฟ้าเป็นว่าสีฟ้าเใเออันนี้มงใส่เอมเออเออได้เออไมได้ใเออสีนีแหละข้ใจเนัะนี่ละเขาสีได้อันนี้ละนี่มันอลนัสีได้ ถ้ารุ่นสูงก็แสดงว่านี่สีด้ันคันขั้นทีกขั้นทข้นทุกขัเนทุกขัคนทีกแั้นท่กันทุกขั้นทุกขี้นทุกขั้นทุกขั้นทุกขันทุกขั้นทอกขั้อทุกขั้นทุกขั้นทุกขั้นทุกขั้คทุกขั้นทุกขั้นทุกขั้นวกันีุขั้นุ่กขั้นทคกขว้นทุกขั้นเุาขั้นทุก้นนท่กัน้น้นน บ่บ่บขยับพย,ยันเลยเออโอ้แล้วบ้า,บคานคางรถเขาจ้าเขียนบริษัทบ่โอ้โอเคโอเคให้ขี้น้ำอยู่หรอกเด้อ <c oughs> นี่แหละครับแนี่เขาซื้อได้ซื้อของในหลายเมื่อนีอ้อาเป็นยังไงบ้างพอข,ขอกลับบ้านไปนอนพักผ่อนยาวๆเลยบ่เมื่มอหน้าค่อยไปลุยงานคักๆบอยไม่เมื่อนี้ก็เมื่อยแล้วทุกคนจะมาซื้อเสื้อได้หลายสมูงเลยต้องเข้ามาตั้งเตจังหว มาประมาณสองสโมงแล้วเรือสัปโมงครึ่งนี่แหละเขามาอยู่นีนะ่แหละกาเราเอกยังไ่เคยมาตัวน,นี้นับพาไปหากินเขาเนะพาคพื่อนคู่บอไปกินข้าวปุ้นเจ้าขิงบอบะแถวบ้านนะข้าวปุ้นเจ้าขิงแซ่บผัดมันอยู่แถวทาง<ย>ไปกาญจนย์ยูบอแซ่บ,บ,บ,บกะอเอาเอาเอาตังค์พาเพื่อนไปกินเนาะไปบอกบอกอืเอ้าเดี๋ยวเฮาสิไปเจอกันอยู่บอลชิกินข้าวนะทุกคนแล้วกาคลิปนี้ก็ ขอลาไว้เพียงซ้ำนี้เด้อไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปหน้าบอกเลยว่าจะเป็นการลงมือเหตุของเบาเองเนาะที่เครื่องที่เขาซื้อไปเมือนนี้เจ็ดล้านกว่าก็คือเงินบาทประมาณหมื่นหมื่นหมื่นสองฮะครับเออเอกดกัน